ครับกลับมาช่วง2บอกเล่า90กับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับผมดร.โรจนศักดิ์ แสงสวิไลยังอยู่กับท่านอาจารย์เยี่ยมยอดศรีมันตะนะครับอาจารย์ครับในฐานะที่อาจารย์เองก็เป็นผู้ทรงวุฒิในเรื่องของสกสคเนี่ย
ครับ
จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้จริงๆแล้วสกสคเนี่ยปัญหามันก็เยอะเหมือนกันถูกไหม
เยอะครับ
แล้วพอจะมันมีในมุมมองของท่านที่ผ่านมาจากอดีตเนี่ยที่เคยเข้าไปคลุกคลีกับวงการนี้ขึ้นมาเนี่ย จริงๆปัญหามันเกิดจากบริหารจัดการหรือมันเกิดจากอะไรกันแน่ถึงทำให้มีปัญหาอยู่ถึงเรื่องการศึกษาอยู่จนถึงทุกวันนี้
ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากโครงสร้างของการบริหาร
ไม่ใช่ที่คน
ก็คนเข้า มาตามโครงสร้าง
อืม
คนมาตามโครงสร้างเนี่ย มันมีปัญหาว่ามันมีการเล่นพรรคเล่นพวก
อืม
กฎหมายเปิดโอกาส
อืมครับ
กฎหมายเปิดโอกาสให้คนบางกลุ่มเนี่ยเข้ามาได้ แล้วก็มามีการเล่นพรรคเล่นพวกกัน
พอยกตัวอย่างให้เห็นได้ไหมฮะว่ากฎหมายเปิดโอกาสให้บางกลุ่มคือทุกวันนี้เพราะว่าอย่างที่ท่านที่เราถามประเด็นนี้เพราะว่ามันมองมันโยงไปถึงเรื่องการใช้งบประมาณด้วย
ใช่
ถูกไหมฮะ
ก็คือ โครงสร้างมันก็คือมันมีการเลือกตั้งด้วย มีการแต่งตั้งด้วย
อืม จากส่วนกลางหรือว่าจาก
สรรหาด้วย
โอ
นะครั้บ ตอนนี้เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่เป็นองค์กรครูความจริงอะเรื่องมันน่าจะถูกต้อง
ครับ
แต่มันได้คนที่ไม่ถูกต้องเข้ามา
อืม
มันก็สร้างแต่ความ เล่นพรรคเล่นพวก
ทีนี้โครงสร้างของสกสคส่วนใหญ่มันก็มาจากการเลือกตั้งด้วย
ครับ
มาจากการแต่งตั้งด้วย
ครับ
จากอาจารย์ทั้งหมดของสปททั้งหมด
สรรหา ครับ อย่างผมนี่เข้าไปในฐานะสรรหา แต่งตั้งโดยครม.เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
อีกพวกหนึ่งก็มาจากการเลือกตั้ง
อืม
ตัวแทนครูเข้ามาก็มาเลือกกันเองเข้ามาเป็นนั่งเป็นผู้บริหาร
อืม ก็พวกใครพวกมัน
ก็เล่นพวกกันใหญ่
เล่นพวกการหน้านั้นจริงๆอาจารย์เยี่ยมยอดอยู่ตั้งที่ไหนมาก่อนฮะก่อนที่จะมาเป็นผู้ทรงที่สกสค
อ๋อตอนหน้านั้นผมก็เป็นข้าราชการประจำตำแหน่งบริหาร
อ๋อ ของโรงเรียนหรือว่าในส่วนของกระทรวง
ของระดับอำเภอ
ของระดับอำเภอ
ครับ
ท่านก็ต้องผ่านในเรื่องกระบวนการนี้พอสมควร
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ พูดถึงเรื่อง การปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ เมื่อได้คนที่ไม่ตรงคุณสมบัติดีกว่าไม่ตรงคุณสมบัติที่ดี ไม่ตรงคุณสมบัติที่ดี
อืม พูดง่ายๆคนไม่ตรงกับงานที่รับผิดชอบอยู่
ไม่ตรงคุณสมบัติที่ดีก็เกิดปัญหาในการอีกอย่างหนึ่งก็ความไม่เข้าใจความไม่รู้ คืออันไหนถูกอันไหนผิดแยกไม่ออกก็คิดว่าถูกคิดว่าทำถูก จนเกิดในที่สุดจนเกิดมาตรา 44 ทำให้ยุบหน่วยงานนี้ลงไปทำให้ยุบคณะกรรมการอะไรลง
คือพูดง่ายๆในคสชใช้
มาตรา 4
มาตรา 44 เข้าไปเทคโอเวอร์
ใช่
ก็เหมือนไอ้39/1กับอุดมศึกษาแต่สมอก็คือม.44
ใช่ ใช่
ใช้อำนาจเต็มไป
ใช่ ใช่
ดำเนินการ
ใช่ใช่ใช่ ลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นประเด็นทำให้เกิดการทุจริตเกิดขึ้น
อืมครับ
เกิดการทุจริตเกิดขึ้น
ครับ
เป็นเขาเข้าใจว่ามันเป็นเงินนอกงบประมาณ
อืม
เขาเข้าใจว่าเป็นเงินที่ ส่วนต่างเงินส่วนต่างที่ ธนาคารออมสินเนี่ยลดให้แก่สมาชิกผู้กู้เงิน
อ่า
ธนาคารออมสิน ลดดอกเบี้ยให้มาเป็นเงินสะสมไว้เพื่อจะใช้
ในยาม
back up
อืม
หนี้ว่างั้นแต่ back up หนี้
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาก็คิดว่ามันที่เป็นเงินที่สามารถใช้ได้
ครับ
โดยทั่วไป
อืม
ก็เหมือนเงินนอกเหมือนกับเงินเอกชนคล้ายๆอย่างนั้นนะครับความไม่เข้าใจตรงนี้ก็เกิดขึ้นก็เกิดมีการเอาเงินไป ลงทุน
อืม
ไม่ถูกระเบียบ คือหน่วยงานนี้มันเป็นหน่วยงานของรัฐมันจะต้องถ้าไม่ใช่เงินของรัฐแล้วมันจะเป็นเงินของอะไรมันก็ต้องเป็นเงินของรัฐ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เกิด การทุจริตเกิดขึ้น
ครับ
เอาเงินไปลงทุน ทำโรงไฟฟ้า ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
ในเงินของสกสค
เงินสกสคเงินกองทุน
อืมที่เก็บ เป็นรายเดือน
ที่เก็บสะสมจาก เงิน ธนาคารออมสินเขา kick back ให้
อืม
ลดดอกเบี้ยให้
มันผิดวัตถุประสงค์ไหม
ก็ผิดวัตถุประสงค์
ใช่ไหมฮะ
ใช่หนึ่งผิดวัตถุประสงค์สองไม่ถูกต้องตามระเบียบ เมื่อเป็นเงินของรัฐเนี่ยมันเงินอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในองค์กรนี้มันต้องเป็นเงินของรัฐ
ถูกต้อง
เพราะเป็นหน่วยงานของรัฐ
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาจะลงทุนต้องเข้าสู่ระเบียบการลงทุนภาครัฐ
อืม
จะไปร่วมกับเอกชนจะอะไรก็แล้วแต่ต้อง ถ้าเกิน 1,000 ล้านจะต้องขออนุมัติครม.
อ่า
อันนี้ก็ไม่ได้ขอ ก็ไปโอนเงินไปให้เอกชนเลย มันถึงเกิดเรื่องเกิดราวกันเยอะใหญ่โต
ที่จริงอย่างสกสคเนี่ยต้องถามท่านอาจารย์เยี่ยมยอดจริงๆแล้วสตงมีเข้าไปตรวจเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ
ตรวจที่ตรวจได้
แล้วตรวจแล้วเจอไหม
ก็เจอสิครับ
อืม
เจอ
ก็เลยจำเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้
ครับต้องติดคุกกันเลยละนะ
คือใช้เงินกันผิดประเภทเลยไม่เป็นไปตามระเบียบของสตง
ถูกป ปช.เล่นกันอุตลุดเลยตั้ง
อืม
20-30 คนอ่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไงก็หรือว่าเรื่อง
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างปปช.
คง ตรวจสอบอยู่หรือว่าหรือ
ครับก็เรื่องจะลงแล้วลงแล้ว ลงฟาดแล้วว่างั้นอ่ะปปช.
อ๋อนึกว่าไอ้ที่ลงนึกว่าเรื่องจะลงแล้วก็จะหมด
ฟาด แต่เรื่องก็นานนะเรื่องก็เกือบ10 ปีแล้ว
จะหมดอายุแล้วก็เลย
ไม่ถึงขั้นหมด
คือจริงๆที่ต้องพูดเนี่ยเพราะว่าเรื่องของอะไรที่ร้องหน่วยงานของ
จวน จวนแล้ว
องค์กรกลางเนี่ยมันนานมากจริงๆนะ
นานนานนาน
และท่านเห็นไหมฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คดีจะไปจบตอนที่แต่ละคนเนี่ย
บางคนตายแล้ว
ตายแล้ว จำเลยชีวิตเนี่ยกลายเป็นจำเลยชีวิตนะ
ฮะฮะ
อายุเยอะแล้วถูกไหมท่าน
ครับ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 
แล้วในฐานะตรงนี้เนี่ยแล้วพอมันใช้ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยในฐานะที่อาจารย์เองเป็นที่ปรึกษาเนี่ย เพราะมันมีอย่างนี้มีเรื่องการกำหนดนโยบายเรื่องของการใช้คนแล้วมันโยงมาถึงการใช้งบตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นจังหวะที่เปลี่ยนตัวรัฐมนตรีถูกไหมฮะ
ครับครับ
แล้วพอรัฐมนตรีใหม่เนี่ยจะไม่เอ่ยนามก็ไม่ได้ท่านตินุช เทียนทองเข้ามาเนี่ยท่านมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องพวกนี้อยู่ถึงต้องรีบการ เกิดปัญหานี้ขึ้นมา
ผมก็ไม่ได้สัมผัสนะท่านตรีนุชเนี่ยผมก็มองว่าท่านก็ อยู่ในสายการเมืองของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วนะสายท่านป๋าหนออะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่ได้ห่วงกังวลในเรื่องการทำงานหรอกไม่ได้ห่วงกังวลในเรื่องทุจริตหรอกครับ
ครับ
แต่ลูกน้องของท่านเนี่ยจะทุจริตหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ แต่ก็มีส่อแววว่าจะมีการทุจริต นะครับ
ก็คือต้องให้ลงไปตรวจสอบแล้ว
ให้อยากให้มีการตรวจสอบ ตลอดระยะเวลามาเนี่ยเรา พัฒนาการศึกษามานี่ก็หลายปีดีดักแล้ว แต่มันก็ไม่ข้ามไม่พ้นนะนี่สักทีข้ามไม่พ้นเรื่องนี้
ก็อาจารย์ใช่ไหมฮะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยออกมาประท้วงอ่ะ
ใช่
ว่าทิศทางการศึกษาไทยเราไปไหนเนี่ย
ใช่
ถูกไหมคือมองไม่ออกอ่ะ
ก็จะมีเด็ก ก็จะมีเด็ก เด็กอะไรเด็ก
อะไรเขาเรียกไอ้ มันจะมีกลุ่มนักเรียนเกย์นักเรียนเลว
นักเรียนเลว นักเรียนเลวเขามาไล่
ใช่
เพราะฉะนั้น มันหนึ่งอ่ะมันนี่เขายังไม่ได้เจาะไปถึง ไอ้เรื่องทุจริตนะ เดี๋ยวผมจะติดต่อกับพวกนักเรียนเลวหรือว่ามาออกทีวี
ได้ยินดีฮะทางสมาคมยินดีฮะเพราะจริงๆเนี่ยมันกลายว่าวันนี้ที่เราคุยเรื่องการศึกษาเพราะว่าทิศทางการศึกษาไทยตอนนี้มันเป๋มากนะ
เอ๊ะ
หลายหลายภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ปกครองเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหาหลายอย่างอ่ะอย่างไรที่เราพูดถึงงบเรียนออนไลน์ถูกไหมท่านอาจารย์
อ่าอ่า
ปัจจุบันเนี่ยมันผลส่งผลก็สะท้อนเลยว่าเด็กเรียนไม่รู้เรื่อง แล้วพอมาดูว่าไอ้ชุดตำราป.1
อืม
ถึงป.5
ไอ้ไอ้แปดกลุ่มสาระเลยใช่ไหม
ไปกลุ่มสาระเนี่ยชุดนึงเป็นเกือบ300,000นะ280,000 กว่าถูกไหม
ครับ
แล้วมันคือมันกลายว่าณปัจจุบันเนี่ยงบลงไปเนี่ยมันสื่อถึงอะไรอ่ะ
อ่าแล้วมัน feedback อะไรบ้าง
ถูกไหมฮะ
ครับ
ประสิทธิภาพการเรียนการสอนเนี่ยมันเป็นผู้เรียนเป็นสำคัญนะหรือว่า เน้นผู้อนุมัติเป็นสำคัญ
มัน
อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆว่า
เกี่ยวข้อง
เราถึงต้องให้มีการตรวจสอบ
มันเกี่ยวข้องกันมันเกี่ยวข้องกันแปดคน
นะฮะ
หนึ่งผู้ออกนโยบาย
แล้ว ผู้ออกนโยบาย
สองเจ้าของงบประมาณคือสพฐ
อ่า
สามผู้ทำงบประมาณก็คือคนจัดทำรายละเอียดงบประมาณ
อืม
ผู้ชง
อ่า
สี่ ผู้ผลิตสินค้าผู้ออกแบบสินค้าผู้ขายสินค้าผู้ซื้อ
อืม
ผู้ทอนเงินกับผู้รับทอนเงิน
อ้าวจริงๆอาจารย์ในฐานะที่เองที่ศึกษามาจริงๆไม่ได้เป็น
เป็น 8 คนพอดี
e option นะหรือว่า
ไม่เลยไม่เลย
e เป็นมี option หรือไม่ใช่หรือ e อนุมัติ
ไม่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  อีจะอนุมัติ
<laughs> ไม่ใช่ option นะใช้ e อนุมัติเลยฮะ
อีอนุมัติเลย
โอ้โห
ก็สิ้นปีไง
อืม
เร่งด่วนภาระเร่งด่วน
เรื่องเดียวเพราะจริงๆแล้วมันต้องปิดประมาณ15 กันยา
ใช่
โดยมาตรฐานถูกไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
ก็เร่งใหญ่เลยไง
อืม
นี่แหละ8 คนเนี่ยเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นต้องให้ติดตามถ้ามีการกระทำความผิดท่านต้องไปช่วยไล่เอา8 คนนี้ออกมา
อืม
ช่วยหน่อยครับ ช่วย
ในคำร้องเนี่ยนะฮะอันนี้บางอย่างเอกสารเรายังไม่สามารถเปิดเผยเราให้ดู
ครับครับ
ตรงนี้ไว้เพราะว่าทางสมาคมเราต้องขอ
ครับ
สงวน ในเรื่องเอกสารบางส่วนก่อนนะฮะเพราะบางทีการเผยแพร่เอกสารในทางสาธารณะอาจจะมีผลตามมา
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับ
แม้ตรงนี้เราได้ข้อมูลในระดับหนึ่งเนี่ยเราคงจะต้องมีการคุยกัน
ครับ
ถูกไหมฮะเดี๋ยวมาช่วงสุดท้ายเรา มาคุยอีกทีว่าแล้วเราจะมีทางออกกันยังไงกับปัญหาการศึกษาไทยหรือกับปัญหาเรื่องการใช้งบประมาณ
ครับครับ ครับครับ ครับ
ในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการนะครับพักเบรกสักครู่ครับ
ครับ ครับ